โอ้โห ดูดอกหญ้าเนี่ย เวลาที่เขาโดนลมพัดนะ สวยงามมากๆเลย นี่แหละครับหน้าหนาวบรรยากาศแบบนี้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศ บ่ายๆหลังเลิกงานนะ ก็ 4 โมงกว่าๆมาดูทุ่งหญ้า บรรยากาศถือว่าสวยงามมากๆเลย ดูลมพัดกำลังสบายๆนี่เป็นช่วงของ ปลายฝนต้นหนาวนะ ดูดอกหญ้าแบบสวยงามมากๆเลย นี่ก็เป็นริมคลองริมทางเดินวิ่งของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นี่แหละใครที่มีโอกาสได้มา สัมผัสเนี่ยโอ้โหถือว่าสวยงามมากๆเลย เป็นช่วงที่ดอกหญ้ากำลังสวยงาม แล้วก็เป็นช่วงที่เขายังไม่ได้ตัดหญ้าเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นความสวยงามของดอกหญ้าเนี่ย สุดยอดเลย บรรยากาศหน้าหนาว ย่างเข้ามาแล้วนะ เราก็จะเห็นดอกหญ้าสองข้างทางนี่โอ้โหปลิวไสวสวยงามมากๆเลย มองดูพื้นน้ำก็จะเห็น เป็นคลื่นนะ เพราะมีลมพัดตลอดนะคลื่นน้ำเห็นไหม วันนี้ชมธรรมชาติอะไรพามาชม ดอกหญ้านะ สวยๆ นี่แหละครับหญ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดถูกที่มันก็ดูสวยงาม ถ้ามันเกิดผิดที่มันก็คือวัชพืชนะ ริมข้างทางเนี่ยคนมาเดินมาวิ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้มัน ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ น้าเล็ก เห็นสวยๆก็เก็บมาฝากกัน เนี่ยดอกหญ้าสองข้างทางเวลา เดินวิ่งออกกำลังกายเนี่ย เหนื่อยก็ พักเก็บภาพบรรยากาศสวยๆถือว่า เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย หากเรามองย้อนแสงไปอีก มุมหนึ่งนะย้อนแสง ภาพของดอกหญ้าก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง เห็นไหม เราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกเราไม่ต้องไปถึง ทุ่งหญ้าสวรรณาเราไม่ต้องไปไกลถึงที่ไหนนะ อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เราก็มีบรรยากาศที่สวยงามๆอยู่ที่ว่า เราจะมองเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ